สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้ว่าผมว่าจะมาลองเดินย่อสั้นดูนะครับ มีคนขอมาตั้งนานแล้วแหละครับ ว่า เดินย่อสั้นให้ดูหน่อยครับ คือไม่ขึ้นสูงแล้วตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ว่าจะเดินย่อสั้นดู ก็รับรองว่าได้เดินแน่ๆแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นแต้มที่ ไม่ค่อยมีคนมา กีดขวางการเดินเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันเป็นแต้มย่อเนาะอย่างที่ผม ได้เรียนให้ทราบกับ5แต้มเหมือนกัน เป็นแต้มที่มักที่จะได้เดินเลยแหละถ้าใครอยากเดินนะครับไม่ค่อยมีอะไรมา ขัดขวางการเดินสักเท่าไหร่ แล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้ที่รับชมวิดีโอในช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง คัมภีร์หมากฮอส ช่องเกมหรือว่า ทาง Facebook นะครับวิดีโอหมากฮอสของผมนะ ที่มันมีตัวหนังสือวิ่งอยู่แถบข้างบนตรงนี้ครับตรงนี้นะ ไม่ใช่ผมทำนะครับ หรืออาจจะเป็น ครีเอเตอร์คนอื่นๆก็ช่างที่เขาบันทึกวิดีโอจากแอปตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ผู้ผลิตวิดีโอทำนะครับ แต่มันเป็นตัวหนังสือจากทางระบบของเกมเขาโชว์ขึ้นมานะครับ พอดีวันนี้มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่า เล่นนะดีแล้วแต่อย่าทำตัวหนังสือขึ้นมาบังได้ไหม <laughs> ก็จริงเป็นการเข้าใจผิดนะครับพวกผมไม่ได้ทำนะครับ ผู้ผลิตวิดีโอไม่ได้ทำครับผม ผู้ผลิตวิดีโอไม่ได้ทำ หรือแม้กระทั่งคำต่างๆที่มันวิ่งมาว่า กระดานนี้คุณชนะแล้วคุณแพ้แล้วอันเนี้ย ทางระบบเกมทั้งนั้นครับที่เป็นตัวหนังสือวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ต้องขออภัยในการ บดบังสายตานะครับ ไปครับย่อสั้นนะครับ ย่อสั้นย่อสั้น ต่อขึ้นไปกระดานแรกนะครับย่อสั้นเนี่ย ผมจะย่อทั้งหมดเลยนะครับทั้งเดินก่อนแล้วก็เดินหลัง มา ดูข้อดีและก็ข้อเสียของมันไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันไปพร้อมๆกัน ย่อสั้นนะครับ ลงมานี่ล่มซะเนาะ9มา14ไม่ได้เขากินได้2ทางลืมไปไม่ได้ครับ ไปนี่ก่อน เขากินได้2ทาง มานี่ ขึ้นไปบีบเข้าฮอตหมายเลข19เขาต้องเดิน18 14ไหม เอ่ย18 14เพื่อหนีการบีบกินฟรี ไปกินฟรี หนี หนี ไปกินฟรี หนีนะครับหนีแล้ว ลงไปเข้าฮอตนะครับตัวนี้น่าจะโล่งแล้วทีนี้ ลงมาแล้ว ขึ้นไปครับ จับกิน2ย่อขึ้นมา ตามมาติดติด ต่อได้แต่โดน2ครับต่อ10 10หมายเลข7 10มา7ได้แต่โดน2เอาละครับคู่แข่งกำลังคิดอยู่เพราะมันเดินยากนะครับ14มา9ก็ไม่ได้14มา6ก็ไม่ดี14 10มา6ก็ไม่ดี10มา7ก็ไม่ดี น่าจะปล่อยเวลาหมดดูลักษณะแล้ว นั่นแหละครับเนี่ยครับมีตัวหนังสือวิ่งมีอะไรวิ่งเนี้ยเป็นระบบของเกมนะครับไม่ใช่เราทำนะครับ ผมไม่มีปัญญาทำแน่ๆตัวหนังสือวิ่งได้ดีขนาดนี้ <laughs> ผมไม่มีปัญญาทำแน่ๆครับ อ้าวอย่าปล่อยเวลาหมดนะท่านอย่าเพิ่งท้อ แพ้แค่นี้อย่าเพิ่งท้อครับ แพ้แค่นี้อย่าเพิ่งท้อ ขึ้นไป โอ้ ว่าจะเดินย่อดูสิลืม เลยครับเดินสูงเฉยโทษทีโทษทีครับ หนึ่งกระดานแล้วกันถือว่าพลาดไปหนึ่งกระดาน ผมก็เลยเผลอจนได้เนาะอุตส่าห์ บอกว่าจะเดินย่อทั้งไปทั้งกลับ <laughs> โอเคโอเค ก็เหมือนย่อแหละตอนนี้โดนตัดแล้วนะครับขึ้นสูงไม่ได้เลย เอาใหม่ เอาคู่ต่อไปขอแก้ตัวคู่ต่อไป ติดนิสัยนะครับเดินก่อนผมชอบขึ้นสูง ผมไม่ชอบย่อนะครับไม่ชอบย่อเท่าไหร่ เอาละครับแต่ยังไงก็เป็นย่อแล้วครับเนี่ยถือว่าเป็นรูปย่อแล้ว <laughs> เนื่องจากเราโดนตัดก่อนแล้วเราเลยต้องได้ย่อนะครับ ย่อสั้นของแท้ ขึ้นมาแล้วทีนี้ร่มได้ไหมไม่ได้บีบกินไป บีบกิน หนีต้องหนีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่หนีก็โดนกินฟรี หนีมา ขึ้นไปครับ ขึ้นมา ร่มดีไหมนี่ร่มอย่างนี้เลยครับร่มไป เนี่ยครับร่มไปเลย นะครับสวยงามเลยทีนี้เขาหนีขึ้นมาตัวนี้เราทำอะไรได้ไหม เราก็ไม่มีอะไรเนาะวนไปเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละ ขึ้นมาแล้วโอ้คราวนี้เดินเร็วเลย เมื่อกี้ยังเดินช้าๆอยู่เลย ขึ้นไปครับ มานี่ มานี่ครับ จับกินนี่ จับนี่ครับเรียบร้อยครับผู้แข่งยอมแพ้ มาครับมาดูคู่ที่2นะครับ คราวนี้จะไม่พลาดนะครับจะเดินย่อครับ <laughs> ในเมื่อตั้งใจว่าจะเดินย่อแล้วก็ต้องย่อให้กับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเกมที่แล้วพลาดนะครับ เผลอติดนิสัยเดิมชอบเดินขึ้นสูงนะครับชอบเดินขึ้นสูง อันนี้ย่อเจอปุ้มนะครับย่อเจอปุ้มไป ย่อเจอปุ้ม ขึ้นมาตรงนี้ก็ ไปนี่ออกแนวกองโจรนะครับทีนี้เขาแทรกมาแล้วไปครับทีนี้ ว้าวเดินดีนะครับเนี่ย เดินดีแบบนี้ต้องต่อขึ้นไปแล้วก็ กินไปใส่หมายเลข18เลย หากใครเห็นดีเห็นงามหรือว่าชอบ ในสไตล์การเดินย่อก็ ลองเอาไปทดสอบได้นะครับ เห็นว่ามันดีมันสวยมันงามก็เอาไปเล่นได้ไม่ว่ากัน ต่อไป ลงมาแล้ว ขึ้นไป เตรียมไปต่อเข้าฮอต ไปครับ อันนี้จะโดนร่มไม่เอ่ย ต่อขึ้นไปก่อน ต่อขึ้นไปตัวนี้ลงมานี่แล้วก็ เข้าฮอตอ๋อรู้แล้วรู้แผนแล้วทีนี้เนี่ยครับ ชักกระเยอะตรงนี้ชึกชักสลับฟันปลา รู้แผนแล้ว เอาละครับกระดานที่2ของคู่ที่2ก็คือกระดานที่4นะครับ กระดานที่4ของ ชุดวิดีโอก็ย่อสั้นนะครับชุดนี้ก็เป็นย่อสั้น ย่อสั้น เจอปุ้มอีกแล้ว เจอปุ้มเข้าไปนะครับเจอปุ้มมานี่ก็ ขึ้นไป ทีนี้แตกต่างกันนะ คราวนี้เขาเดินก่อนนะครับคราวนี้เขาเดินก่อนเดินก่อน ต่อไปทีนี้ ขึ้นไป ขึ้นมา ลงไป เบียดกินฟรี เบียดกินฟรีไม่ให้กินฟรีแต่เดิน ให้ต่อนะครับให้ต่อให้ต่อ ขึ้นไป มานี่ก็ ต่อไว้ดีไหมต่อไปเลยนะครับเราต่อไป เพราะเราตั้งใจจะไปตั้งต่อเราก็เลยต้องต่อไป23 19ไหม23 19ไม่มางั้นเราอุด center เราอุด center แล้ว12 22 17แทรกไปนะครับแทรกไป แทรกยาว ย่อสั้นนะครับพิษสงของย่อสั้นแทรกยาว กินฟรีสักตัวสิ กินฟรีหนึ่งตัวมาแล้วนะครับ ตัวนี้มาแล้วทีนี้ เข้าฮอตใช่ไหม ลงไป ลงมานี่ เข้าฮอตสายยาว ลงมานี่ เอาต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยไม่ต้องเสียเวลา ต่อเลยดีกว่า ลงมานี่เหรอ ไปนี่ครับ ให้กินสอง เรียบร้อยครับ มาครับ คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่3สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เอาละย่อเจอย่อไหมเนาะงานนี้ <laughs> สงสัยจะย่อเจอย่อนะครับเนี่ย อ้าวไม่ย่อแล้วครับ คราวนี้ไม่ย่อแล้วเป็นสามเรียงแล้ว ขึ้นมา คราวนี้ไม่ย่อแล้ว ผมเนี่ยย่อนะครับแต่เขาเป็นสามตัวเรียงเดินก่อนแล้ว ปรับแผนแล้ว เราคือย่อสั้น เราคือย่อสั้น ขึ้นไป ไม่แทรกนะครับ ขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ ไปนี่ เอาแล้วจะมาต่อสองกันแล้วงานนี้ ให้กินฟรีหนึ่งตัว บีบกินฟรีคืนหนึ่งตัว เอาละครับเส้นทางเราเข้าฮอตน่าจะสดใส สวนนะครับอะไรแบบนี้เขาเรียกสวน สวนไป กินนี่ก่อนกินกลับมาแล้วก็ เรากินไปนี่ ลงไปเข้าฮอตครับ เอาละไม่เข้าแทรก กินฟรีหนึ่งตัว โอเคครับ ยอมแพ้นะครับไปครับย่ออีกสักตัวหนึ่ง ย่ออีกสักกระดานหนึ่งไป ขึ้นมาย่อนะครับย่อเลยนะครับ นี่คือตั้งใจย่อเลย <laughs> ตั้งใจย่อไม่ขึ้นไปไหนเลย ย่อสั้น เขาก็ตัดสินใจเป็นสามเหลี่ยมเดินหลังเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิม ขึ้นไป เหวี่ยงออกไปทางนู้นเหมือนเดิม สะบัดไปเลย ไปครับ ขึ้นมาครับ โดดขึ้นมาตัวนี้ ว้าว บังคับลงมา ฉีกออกไปครับผม ฉีกออกไป บังคับลงมา จะไปกินฟรี จะไปกินฟรี แน่ โผล่ไปก่อนนะครับ โผล่ไปก่อน เพราะว่าเขาจะตัดหาง 13 17 นะครับ เขาจะตัดหาง 13 17 โผล่ไปก่อน น่าจะเดิน 13 17 แล้วก็เดิน 15 18 ช็อตนี้นะ ถ้าแก้นั่นว่าแล้วนะครับ 37 15 18 เพื่อมาเข้าฮอต ลงไป ลงไป เข้าฮอตครับผม เข้ากิน2เลย กิน1แทน กิน1ทดแทน กิน1ตัวทดแทน เอาละครับ ปล่อยให้เรากินฟรี1ตัว แล้วมาจับทีหลังหรือเปล่า จับหมายเลข18หรือเปล่านะ เอาละครับ จับหมายเลข18จริงๆด้วย ขึ้นไป กิน1พอดีจังหวะนะครับ ไล่ดูแล้ว ถึงเขาจะเดิน7มา10ผมก็กิน2 <laughs> ผมกิน2เรื่องของเรื่องคือผมกิน2 หรือเราจะกิน1ก็ได้เอา3เบี่ยงมา14เขาก็กินมาตกหมายเลข18เราก็เอา23กินกลับ ชนะคือเก่านะครับ กินไปถอยหลังมาแล้วให้กิน ต่อตัวนี้ ไป เราก็ให้กิน2คืน เหมือนเดิม เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ